นี่ โอ้ย
หลับเลยเหรอ
อ้าว
หลับเลยเหรอ
ชิบหายแล้วพี่เติ้ล
เฮ้ย
พี่เติ้ล พี่เติ้ล
เติ้ล
ชิบหายแล้วทุกคน
แรงไปเหรอ
พี่เติ้ลเฮ้ย
เติ้ล
ขอโทษว่ะทุกคนมันแรงไปจริงๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยพี่เติ้ล
โอ๊
พี่เติ้ล
ย
เติ้ล
โอ๊ยปวดหัว
ใช่พี่เติ้ลไหม
โอ๊ย เฮ้ย พี่วาน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย ลุกก่อนพี่
เฮ้ยลุกมาก่อน
โอ๊ย ปวดหัวว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
พี่ลุกขึ้นมาก่อนพี่ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อน ผมเป็นใคร
พี่วานไง ไอ้อาร์ตไง
นั่นไง
ไอ้โดไง
ในที่สุดครับทุกคนแผนนี้ก็สำเร็จ
โอ้โห
สุดยอด
แล้วอะไรวะเนี่ย
พี่เติ้ลกลับมาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวกินอะไรกินข้าวไหมหิวไหม ผอมไปเยอะเลยอ่ะ เป็นไงมั่งเดี๋ยว
มึนหัวมากเลย
โอ้ยไปพาเข้าไปก่อนฮะ
เฮ้ยรู้สึก ทำไมเจ็บวะ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าพี่เติ้ลคือกลับมาแล้วเดี๋ยวไปเล่าให้หน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะพี่เติ้ลเนาะมีอะไรเกิดขึ้น เนาะไปพี่เติ้ลไป โคตรดีใจเลยทุกคน ทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่วานเนี่ยได้พาพี่เติ้ลมาพักผ่อนนะเพราะตอนนี้หลังจากที่พี่เติ้ลเนี่ยเจออะไรมามากมายพี่เติ้ลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่เติ้ล
ตอนนี้นะครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ผมเห็นคลิปของคุณเนี่ยคุณลงมากินมาม่าด้วยเนี่ย
ไม่หลับไม่นอนครับวันนี้วันที่3แล้วที่ไม่ได้นอน
เกิดอะไรขึ้นคุณนอนมากไปเหรอ
คือมันมีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
ตื่นตัว
ใช่ครับ
คุณเจออะไรมาบ้างคุณเล่าให้ผมฟังหน่อย คุณรู้ไหมว่าในคลิปผมอะคุณไปดูในคลิปผมได้เลยนะคุณอะทำตัวเหมือนคนเป็นเด็กเลย
คือบางทีมันเจออะไรที่มันเร้ามากๆเลยบางทีมันอาจจะหลุด สัญชาตญาณเก่าๆออกมา
คุณจำได้ไหม
จำไม่ค่อยได้ครับแต่ก็ลางๆ
ลางๆคุณเห็นภาพอะไรบ้างหลังจากที่คุณเจอชายปริศนาลักพาตัวไป
คือตอนนั้นอ่ะไม่ได้เห็นอะไรหรอกแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
แล้วคุณโดนมันทำร้ายเหรอ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
น่าจะโดนแบบเหมือนโดนทรมาน
คุณจำไม่ได้
จำไม่ได้เลย
แล้วคุณรู้ไหมว่ากางเกงในแมนบุกเข้าไปหลังจากที่ชายปริศนาลากคุณมาเนี่ย คุณรู้ไหม
ไม่รู้เลยครับตอนนั้นไม่รู้สึกตัวอะไรแล้วจำอะไรไม่ได้แล้วรู้สึกว่ามันมาแล้วมันก็จะมีแบบไอตัวอะไรก็ไม่รู้อะโรคจิตโรคจิตหน่อยมันก็มาตามคือมันพูดอะไรไม่รู้เรื่องอะฟังไม่รู้เรื่องหรอก
เอาเป็นว่าบอกเลยว่ามันทำร้ายคุณหนักขนาดนี้เราจะไม่ยอมมันอีกต่อไปพี่เติ้ล
ครับ ครับ
เราจะขอ สารท้ารบกับมันถ้ามันได้ดูคลิปนี้อยู่เราจะขอสู้กับมัน
ถ้าพวกมึงดูอยู่มึงเตรียมตัวได้เลย
คุณเพิ่งโดนซ้อมมาเนี่ย เก่งเหลือเกิน
โมโหไง
เกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วยังเก่งอีก
นั่นคนเดียวนี่เราอยู่กัน4 คน
ขอท้าสู้ตัวต่อตัวไหมพี่เติ้ล
ได้หมดครับแต่อย่ามาลับๆล่อๆ
มาประจันหน้ามาทักมาหรือติดต่อมาถ้าคุณสามารถล้มพวกเราได้นะแบบที่ว่าคุณไม่รับหลังเอาเงินไป ผมไม่รู้นะว่าพวกคุณต้องการอะไรนะไอ้พวกชายปริศนาหรืออะไรทั้งนั้น
หรือไอ้กางเกงในแมนอยากได้กางเกงกูถอดให้หมด
แต่ขอให้เคลียร์ทุกอย่างให้มันจบ
จบไป
ไม่ต้องมายุ่งกันอีก
ครับ
จบไหม มีเรื่องอะไรค้างคาใจอีกไหมพี่เติ้ลตอนนี้มันยังมีประเด็นที่ยังค้างคาก่อนที่คุณจะถูกจับไปคุณจำได้ไหมประเด็นเรื่องของอาร์ต หลังจากที่พี่วานเนี่ยนะเมื่อวานเราได้สอบถามพี่เติ้ลและพาพี่เติ้ลไปพักผ่อนแล้วพี่เติ้ลก็จำอะไรไม่ได้นะโดนะคือจำอะไรไม่ได้เลยไม่รู้ว่าตัวเองโดนอะไรไปบ้างจำได้แต่ภาพลางๆแต่ภาพหลอนจับใจความไม่ได้เลย เราก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงและหลังจากนั้นพี่เติ้ลไปทำอะไรใครเป็นคนไปช่วยพี่เติ้ลกันแน่ หรือว่าพี่เติ้ลหนีออกมาเองแล้วกางเกงในแมน ไปไหน วิ่งเข้าไปอ่ะแล้วหายไปไปช่วยพี่เติ้ลหรือเปล่าใช่ไหมเพราะทุกคนหายไปอย่างไร้ร่องรอยจากในคลิปนี้นี่เดี๋ยวชี้ลิงก์ให้ดูแล้วไอ้ชายใส่หน้ากากอ่ะไปไหน หลังจากที่มันโดนชายปริศนาจัดการไปอ่ะมันหายไปเลยถูกไหมแต่เราได้เห็นคลิปของพี่เติ้ลที่ช่องพี่เติ้ลเหมือนพี่เติ้ลจะเห็นชายใส่หน้ากากมาบุกบ้านของเราถูกไหม แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นภาพหลอนของพี่เติ้ลหรือเปล่าเพราะตอนนั้นพี่เติ้ลอ่ะเป็นเด็กเอ๋ยอยู่เสียสติอยู่ทุกคนก็ลองแก้ไขปริศนานี้แล้วกันแต่วันนี้พี่เติ้ลพี่วานเนี่ยส่งไปกลับบ้านละให้ไปพักที่บ้านนะเพื่อที่จะฟื้นฟูจิตใจหลังจากเมื่อวานเนี่ยพาไปพักผ่อนแล้ววันนี้พี่วานเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินว่าถ้าเราท้ารบขอสู้กับมันตัวต่อตัวกับชายปริศนา มันจะรับคำท้าไหมและมันจะกล้าออกมาต่อสู้กับเราไหม คุณว่าไอ้ชายปริศนามันกล้าไหมโด
ผมว่ามันต้องกล้าแหละมันทำเราหลายรอบแล้วอ่ะ
แต่อย่าลืมนะว่ามันไม่เคยมาปะทะกับเราซึ่งหน้าเลยนะมันจะมาแบบบ๊อบบ๊อบแป๊บแป๊บอย่างเดียวเดี๋ยวขอลองดูนะเราไม่ได้ส่งข้อความไปหามันนานแล้วมันก็แล้วแต่มันอะว่ามันจะตอบหรือไม่ตอบชายปริศนาแกทำเพื่อนฉันทำไม
มันคง
แน่จริงออกมาสู้กันไหมตัวต่อตัว นี่แกกล้าไหมล่ะ เดี๋ยวเราส่งข้อความไม่รู้ว่ามันจะอ่านแล้วมันจะตอบมาไหมนะเดี๋ยวรู้กันแต่ว่ากางเกงในแมนอ่ะเราจะเอาไงกับมันดี
ยังไงแมนยังไม่รู้เลย
ตามหาที่มาไม่ได้ติดต่อไม่ได้เลยนะแล้วก็ไอ้คนใส่หน้ากากอ่ะ
อ่า ใช่ คนใส่หน้ากากก็แล้วใหญ่เลยเนี่ย ชอบโผล่มาบ้านเราอ่ะ
ก็ไม่รู้อีกอ่ะเนาะรอแล้วกันทุกคนถ้ามันมาเดี๋ยวเราค่อยเปิดกล้องแล้วกันเนาะ
อืม ใช่
ไม่รู้ว่าพี่เติ้ลอยู่บ้านแล้วจะเป็นยังไงให้เขาพักก่อนละกันไม่แน่นะเราอาจจะเอาพี่เติ้ลไปต่อสู้ด้วยแต่ว่าก็ต้องดูนะพี่เติ้ลเขาจะกลัวหรือว่าจะหลอนหรือเปล่าเพราะว่าเขาโดนมาเยอะด้วย นะ ทุกคนตอนนี้เนี่ยไอ้ชายปริศนาเนี่ยมันได้ส่งข้อความกลับมาจริงๆนะเพราะว่าพี่วานท้าสู้กับมันตัวต่อตัวไว้มันบอกว่าได้เดี๋ยวข้าจะส่งพิกัดให้แกเจอกันที่เดิมพรุ่งนี้ 4 โมงเย็น มันรับคำท้าแล้วนะบอกไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้พี่วานจะพาพี่เติ้ลไปด้วยและพรุ่งนี้จะเป็นวันที่จะชี้ชะตาพี่วานพี่เติ้ลและไอ้ชายปริศนา ทุกอย่างจะต้องจบ และจะต้องเคลียร์ พร้อมมากๆแล้วเจอกันพรุ่งนี้ พี่เติ้ล เอ้ยพี่เติ้ลอย่าตายนะเว้ย
ตื่นตื่นพี่ต้น
เอ้ย
พี่ต้น